พวกโยมอ่ะเขามาหาของป่าแล้วก็ลื้อป่าไปแล้วไปเจอพระสบงจีวรนี่ขาดแล้วขาเนี่ยปวกมันทำรังขึ้นมาถึงหัวเข่าอยู่ได้นานมากท่านไม่ได้กินข้าวนะใช้วิธีการกินปีติ เหตุการณ์มหัศจรรย์ที่ชอบตอนนั้นสึกแล้วคุณผู้หญิงหนุ่มช่วยกันหน่อยสิรถกระบะเนี่ยมันจอดเยี่ยวตัวอย่างนี้ก็มีทางเดียวก็คือต้องยกเพื่อนผมมันบอกว่ายกเองเลยเฮ้ยไหวเหรอเฮ้ยเราไม่ได้ทำกันเองมีเทวดา1 2 3อึ๊บ อะไรก็เกิดนะที่วัดท่าซุงเนี่ย มีงานอยู่งานหนึ่งหลวงพ่อประกาศไมโครโฟนเลยวันนี้ดีใจมากโยมที่มาในงานเนี่ยเห็นจิตใสแพรวไปหมดเลยเป็นล้านคนก็แป๊บท่านก็จะรู้หมดจะมีหมองหมองอยู่แค่ 2-3 คนเท่านั้นเองเม็ดเงินไม่ใช่สิ่งที่เทวดามักแต่ท่านจะสนใจที่ดวงจิตถ้าจิตใสสะอาดทำไปเถอะบุญนะ
พบกับรายการ GN Talk นะครับเป็นรายการจากผมเองนะครับกราวในพระเครื่องที่จะมาสัมภาษณ์บุคคลที่มีความชื่นชอบความศรัทธาเกี่ยวกับหลวงพ่อวัดท่าซุง ไม่ว่าจะเป็นเซียนพระกลุ่มคนศรัทธาต่างๆหรือว่าลูกศิษย์ยุคก่อน ผมจะไปสัมภาษณ์หลายๆท่านแล้วไปเจาะลึกประเด็นกันว่าเขามีความรู้สึกมีความผูกพันยังไงถึงได้ศรัทธาหลวงพ่อวัดท่าซุงขนาดนี้นะครับ
เอาอันดับแรกเลยคุณได้สร้างกรรมใหญ่ไว้แล้วอันแรกเลยคือคุณฆ่ามนุษย์นะ
เด็กมีการทำร้ายพ่อแม่มันเด็กมันไม่รู้ตัว
โอ้อันนี้พูดเรื่องอื่นไม่ได้นอกจากคำว่ากรรมอย่างเดียวเลย ว่าเรื่องพวกนี้มันต้องมีที่มาที่ไปมันไม่ได้บังเอิญหรอกครับมันไม่ได้เกิดมาทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวไม่ใช่ครับเพราะว่าเหตุมันน่ะต้องมีที่มาจากอดีตแล้วก็มาปรากฏในปัจจุบัน เพราะนั้นเวลาที่ท่านเกิดความทุกข์มากๆนะให้ทำความรู้สึกไว้เลยว่าช่างมันเถอะครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะเราจะมีร่างกายเร็วๆแบบนี้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายตายจากชาตินี้เมื่อไหร่ฉันจะไปพระนิพพานเมื่อนั้น
อาจิมเชื่อไหมว่าปัจจุบันนี้ในป่ายังมีพระธุดงค์อยู่
ในป่าเหรอ
ตามป่าในประเทศไทยครับคิดว่ายังมีไหมครับ
ถ้าผมคิดนะมี
แล้วเป็นเพราะอะไรถึงคิดจะแบบนั้นครับ
คืออย่างนี้จะมีพระอรหันต์มากจำนวนด้วยกันนะที่ท่านใช้วิธีการกินปีติท่านไม่ได้กินข้าวนะท่านจะอยู่ในสมาธิแล้วก็เจริญปีติแล้วก็กินปีติเข้าไปครับอยู่ได้นานมากมีข่าวอยู่นะแต่ผมพยายามหาแต่ไม่เจอเป็นหลวงตายืนอยู่ในป่าพวกโยมอ่ะเขามาหาของป่าแล้วก็ลื้อป่าไปแล้วไปเจอพระสบงจีวรนี่ขาดลุ่งลิ่งหมดแล้วแล้วขาเนี่ยปวกมันทำรังขึ้นมาถึงหัวเข่าแล้วอะแต่เนื้อก็ยังนิ่มอยู่อย่างนั้นแหละแสดงว่าท่านน่ะไปไหนตอนไหนยังไงมารู้ตอนหลังเอ๊ะถ้าไปนานๆจะยังไงอ๋อ หลวงพ่อบอกพระบางองค์อ่ะท่านเข้านิโรธแต่ไม่ได้ไปไหนนิโรธก็คือดับหมดเลยแต่ว่าไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่นิ่งหมดเลยแล้วก็อยู่ได้ยาวมากเลยขนาดปลวกทำรังที่ขาถามว่าทำไมอยู่ได้หลวงพ่อบอกว่าอย่างนี้ณเวลานั้นเนี่ยลมหายใจเนี่ยมันละเอียดมากเลยนะมันค่อยๆลินเข้าไปนิดๆๆๆร่างกายมันทำงานน้อยมากเลยเลือดเนี่ยเดินแบบที่ยุงกัดไม่ได้ยุงเนี่ยเวลามันเอาปากแทงไปอ่ะที่มันได้เลือดก็เพราะว่าภายใน pressure ความดันอ่ะมันดันเลือดพุ่งเข้าปากยุงแต่เนี่ยมันเจาะเข้าไปในพระที่เข้านิโรธเนี่ยเลือดมันเดินอ่อนมากความดันต่ำสุดอ่ะยุงไม่ได้กินไม่มีสัตว์เข้ามายุ่งเลยเพราะว่ากลิ่นสาบมนุษย์มันคงจะบางอ่ะผมว่านะ อันนี้คิดเองนะอย่าเชื่อนะคิดเอง
ตอนลุงจิมบวชได้สนทนาธรรมกับหลวงพี่สมปองหรือเปล่าครับ
ตอนบวชไม่ได้ครับแต่ตอนสึกแล้วได้
เป็นยังไงบ้างครับ
จริงไม่เรียกสนทนาธรรมหรอกท่านพูดองค์เดียวแหละเรานั่งฟังอยู่ที่บ้านตลิ่งชันใครไปติดใจแน่นอนบ้านเนี้ยท่านจะมาน่าจะต้นเดือนพวกเราจะไปเพราะเราชอบมากหนึ่งเลยคือใกล้บ้านสองคือกับข้าวอร่อยมากสามกินฟรีไม่มีอั้นท่านเวลาคุยกับเราอ่ะท่านจะคุยแบบพี่สอนน้องแล้วก็นั่งสบายสบายแล้วก็ริมน้ำเนี่ยก็คือบ้านตลิ่งชันชวนผมคิดถึงมากแล้วก็ตอนที่ท่านย้ายมาตรงข้างวัดท่าซุงที่บ้านสบายใจเนี่ยเคยผ่านอยู่ 2-3 ครั้งอ่ะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปแต่ว่าที่ท่านสอนมาผมชอบที่สุดที่บอกว่าขอพระพุทธเจ้าไว้ขอเรื่อยๆบางคนขอหลวงพ่อได้หมดสุดท้ายท่านก็มาบอกทริคให้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยอุบายเนี่ยทำให้ใจของคนคนนั้นน่ะเขานึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา
อืม
นึกเห็นภาพ นึกขอให้ท่านมาสงเคราะห์นึกเห็นหลวงพ่อก็สุดแท้แต่นะแต่ดีหมดตายก็ไปสวรรค์หมดอะพวกเนี้ย แต่ถ้าไม่เอาร่างกายนะก็ไปนิพพานได้
อืม ทีนี้ก็มีคนอยากให้ลุงจิมเล่าเรื่องเหตุการณ์กับหลวงพ่อวัดท่าซุงเยอะๆครับ
มันมีอยู่ฉากหนึ่งนะผมก็ชอบมากนะฉากนี้นะตอนนั้นหลวงพ่อมารับแขกเสร็จแล้วพอบ่ายสามกว่าๆท่านก็จะกลับกุฏิตอนนั้นท่านก็เดินเหินได้คล่องนะเสร็จแล้วก็ท่านจะเดินออกไปด้านหลังแล้วพวกเราก็ไปดักกราบท่านตรงนั้นตอนนั้นก็จะมืดหน่อยโอ้โหเรามองท่านแล้วเนี่ยนะสูงใหญ่มากนะ หลวงพ่อนะชอบบรรยากาศวัดสมัยนู้นนะโดยเฉพาะวิหารหลวงพ่อสี่พระองค์จะเรียกวิหารก็ไม่ได้นะเรียกศาลาแล้วกันสมัยก่อนนะ
อืม
จะเป็นประตูเหล็กยืดแล้วช่วงที่ผมไปมันเป็นหน้าฝนฝนก็จะตกกลิ่นเปียกๆแล้วพอก้าวเข้าไปในศาลาหลวงพ่อสี่พระองค์ตอนนั้นเพิ่งจะวางตำแหน่งกันใหม่ๆเลยนะที่ตั้งพระสมณโคดมใช่ไหมหลวงพ่อใหญ่หลวงปู่สุขแล้วก็หลวงพ่อปานใช่ไหมตอนนั้นนะแล้วก็เอาไฟเป็นดวงๆมาเรียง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 ตอนแรกๆโอ้โหบ้านนอกสุดๆเลยนะพื้นก็จะเป็นแบบปูน
อ่า ครับ
แบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็จะฉ่ำๆหน่อยข้างๆก็จะเป็นกำแพงก่ออิฐมาขนาดนี้แล้วที่เหลือก็เป็นเหล็กดัดแล้วก็มีสนิมกินเนี่ยแหละแล้วก็ข้างหลังตรงนี้เป็นที่ตั้งพระ4องค์ตรงนี้ก็จะมีธูปเทียนทองมีผ้าแก้บนผ้าไตรจีวรมีทองปิดแต่ไม่ได้ปิดเองนะซื้อไปถวายแก้บนหลวงพ่อศรีพระองค์เดินทะลุไปข้างหลังนั้นน่ะตรงนี้ไฮไลท์จะมีโต๊ะไม้ประมาณนี้มีไฟอยู่ดวงหนึ่งไม่มีหลวงพี่องค์หนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ว่าหลวงพี่องค์นี้ชื่ออะไรนะท่านมีหน้าที่คอยคีบพระธาตุเนี่ยมาบรรจุในองค์พระคำข้าวรุ่นพิเศษอะ
ครับ ครับ
เป็นรุ่นที่พวกเรารอคอยมากเลยนะเพราะหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าองค์เนี่ยจะพิเศษมากเพราะจะมีพระธาตุ5พระองค์ด้านหลังจะบรรจุผงพิเศษ
อืม
โอ้รอคอยทนไม่ไหวก็ต้องไปดูเลยไปวัดไปยืนดูหลวงพี่ผมช่วยไหมครับไม่ต้องโยมคงจะเป็นคำสั่งมั้งนะไม่ให้ฆราวาสไปยุ่งนะท่านก็ทำท่านเองเสร็จแล้วก็ตัดมาอีกฉากหนึ่งตอนที่กำลังหล่อภาพหลวงพ่อยืนอ่ะองค์ยืนถือไม้เท้าอ่ะทองเหลืองอ่ะ
ครับ
เขาไปยืนดูกันโอ้โหยากนะครับกว่าจะได้แต่ละองค์เพราะว่าเขาต้องไปฉีดขี้ผึ้งมาก่อนแล้วก็พอกปูนตรงบริเวณแถวแถว หลวงพ่อพระนอนอ่ะตรงข้างพระจุฬามณีอ่ะ
อ่า ครับ
นั่นแหละก็ไปดูแล้วก็เขาก็รอวันพิธีก็จะเผาหุ่นพร้อมๆไปกับตอนที่หล่อพระ
อืม
เหตุการณ์จะมีเยอะนะแล้วก็เหตุการณ์มหัศจรรย์ที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือยกรถมีผมกับเพื่อนอีก3คนทั้งหมด3คนเป็นภิกษุที่บวชรุ่นเดียวกันนอนห้องเดียวกันเนี่ย3คนนี้ตอนนั้นสึกแล้วสึกแล้วแต่ยังไม่กลับบ้านเพราะต้องล้างส้วมซักผ้าอะไรเงี้ยนะก็เดินจาก12ไร่ทะลุบันไดมาแล้วมาลงข้างโบสถ์
ครับ
แล้วก็เดินตรงมาขวามือเป็นโบสถ์ซ้ายมือเป็นห้องพักหญิงเดินมาได้จะหลุดถึงนาฬิกาละหอนาฬิกาละคุณผู้หญิงเขาบอกว่าหนุ่มช่วยกันหน่อยสิรถกระบะเนี่ยมันจอดเอี้ยวตัวอย่างนี้แล้วเขาอยู่ตรงนี้เขาออกมาอย่างนี้ไม่ได้ก็มีทางเดียวก็คือต้องยกอันนี้ไว้อย่างนี้
ยกรถนะ
อันนี้ออกมานี้ไอ้เพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่ว่าชาญดีๆเนี่ยแหละมันบอกว่ายกเองเลยเฮ้ยไหวเหรอเฮ้ยเราไม่ได้ทำกันเองมีเทวดางั้นก็หันหน้าไปทางโบสถ์ขอเพราะว่าถ้าเราทำได้อะใจเราก็ดีด้วยแล้วโยมก็กลับบ้านได้เลยไม่ต้องรอเสร็จปุ๊บก็1
อืม
2 3กั้นลมหายใจอึดอึดเฮ้ยลอยไปเลย ลอยไปอย่างนี้เลยประทับใจเล่าสู่กันฟังเป็นภาคอิทธิฤทธิ์อะไรก็เกิดนะที่วัดท่าซุงเนี่ย แล้วเทวดาเนี่ยจะมีอยู่ทั่วไปหมดนะครั้งหนึ่งสึกแล้วเหมือนกันถัดจากนั้นอยู่แถวๆอาทิตย์นั้นแหละผมตกกลางคืนก็จะไปอยู่ที่กุฏิของหลวงตาวัชรชัย ไอทิศซื้อของให้หลวงตาหน่อยครับก็เดินออกไปก็เดินไปคนเดียวด้วยนะใจถึงไหมโอ้โห20 กว่าตัวหมามันก็ต้อนผมก็โอ้โหโคตรเสียวเลยมันเยอะมากไง แล้วประตูวัดที่เป็นประตูเหล็กก็แง้มช่องไว้แค่นี้
อืม
ผมก็เอี้ยวตัวออกปุ๊บมันก็หยุดนะมันไม่ตามละแค่นั้นหมดหน้าที่มันแล้วก็ไปซื้อของพอขากลับพี่ที่ขายมะม่วงดองที่บ้านสายลมอ่ะถ้าใครไปบ้านสายลมจะเจอเจ๊มะม่วงดองคนนั้นแหละเขามีบุญคุณกับผมพอเขาให้ขนมปังผมมาถุงหนึ่ง เอาทิศ <laughs> เอาไว้ป้องกันตัวขากลับถ้าเจอหมาก็เหวี่ยงไปเรื่อยๆเอาตัวรอดให้ได้โหยทำไมมันต้องหวาดเสียวขนาดนี้ตัดสินใจเอาวะเป็นไงเป็นกันหลวงตารอของเดินเข้าไปเฮ้ยหมาไม่มีสักตัว ไม่รู้มันไปไหนกันหมดเราก็เขียนโอ้ยพระช่วยเดินเข้าไปได้หน่อยหนึ่งก็ถามป้าเขา
อืม
ไอ้หมาเมื่อกี้มันไล่ผมมันหายไปไหนหมดบอกอ๋อครูนนทาที่เป็นครูโรงเรียนพระสุธรรมอ่ะ
ครับ
เขาเดินเข้าไปก็จะไปให้อาหารพวกมันแหละพวกมันรู้มันก็ตามเขาไปก็รอด
อ๋อ
ครั้งนั้นน่ะเป็นครั้งเสียวขาที่สุดในชีวิตผมเลย20กว่าตัวเพราะว่าผมเคยโดนกัดตรงใต้ถุนวิหารของท่านท้าวมหาราชทั้ง4ข้างล่างจะมีห้องแล้วเขาก็ไปเอาไอ้พวกอุปกรณ์จับสัตว์น้ำของชาวบ้านที่มาดักปลาหน้าวัดเราไปอ่ะทางลูกศิษย์ว่าก็ช่วยกันเอาขึ้นมาเอามาเก็บไว้ตรงนี้แล้วก็ไปยืนดูทำท่าชะเง้อไปชะเง้อมาหันมาอีกทีโอ้โหมันงับ
อืม
มันคิดว่าเราจะเอาอะไรมันแน่เลยแต่ว่าพอมันงับผมก็ชักขาออกก็นิดนึงรอดไปช็อตเด็ดๆก็มีประมาณนี้แหละแต่ถ้าเอาแบบถึงหลวงพ่อเลยก็ตอนที่หลวงพ่อไม่ไหวแล้วอ่ะตอนที่ทหารต้องใส่เก้าอี้ไหวแล้วก็ยกขึ้นมาตอนนั้นผมยืนอยู่ตรงบันไดโอ้ยเห็นแล้วนะตามนั้น
ยก อย่างรุ่นพิเศษพระธาตุห้าพระองค์ที่วัดก็ยังมีอยู่ด้วย
มี
เผื่อใครดูไปที่วัดบ้านสายลมก็ยังมีให้บูชาอยู่เหมือนกันนะครับพระดีๆยังมีอีกเยอะ แล้วต่อไปเนี่ยมันจะเป็นคำถามที่อาจจะคนละเรื่องอ่ะแต่ตอนนั้นผมชอบในคำตอบอาจิมนะแต่มีคนถามมาจุดเริ่มต้นของสงครามใหญ่เป็นยังไง
วันนี้ว่าตามที่หลวงปู่ชอบพูดนะท่านบอกว่าดูสัญญาณว่าถ้าพวกแขกเขารวมตัวกันเมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นไปได้แต่คงต้องมีมั่งแหละผมว่านะไม่งั้นทำไมพระอริยะท่านถึงเอามาพูดถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่มีท่านก็น่าจะปฏิเสธไปเลยว่าโอ้ยใจเย็นโยมมีแล้ว จะมีก็นู่นแหละโยมก็แก่เท่ากันแล้วมันจะมีก็มีไปอะไรอย่างงี้นะ
EP แล้วก็ได้พูดไปแล้ว
แต่ท่านพูดอย่างนี้เราก็เลยเอะใจหน่อยๆแต่พูดมา EP ที่แล้วเลยว่าถ้าเรามีพระนิพพานเป็นที่ไป
เนี่ยเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะ
ใช่มันเป็นเรื่องกระจิตริดหมดอะกลัวอะไรวะ
แล้วก็ถามว่าอีกพระหางหมากแพงไหม
แพงกว่าพระคำข้าวครับ demand supply ไม่มีอะไรหรอกผลิตน้อย <laughs> แพงพระคำข้าวผลิตเยอะถูกแต่อนาคตครับ นะน่าคิดนะว่าทำไมหลวงพ่อพูดอย่างนี้ผมก็เลยคิดเองว่าก็เดี๋ยวอีกหน่อยพอพระหางหมากมีน้อยใช่ไหมแต่ละคนก็เอาไปเอาไปแล้วก็สูญหายมั่งอะไรมั่งใช่ไหมแต่ว่าพระคำข้าวมีปริมาณเป็นล้านเท่าไหร่5 ล้าน
5 ล้านครับ
5 ล้านเนี่ยถ้าเทียบสัดส่วนแล้วมันน่าจะมีอายุยืนได้เป็นร้อยร้อยปีนะ
ก็อย่างที่บอกว่า
5 ล้านองค์ไง
สมเด็ จโต
ใช่ใช่ใช่ผมก็นึกแบบนั้นแล้วก็ส่วนพระหางหมากมีเท่าไหร่ล้านหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ก็ส่วน5 ต่อ 1 5ก็ต้องถึงสมัยนู้นแน่ หนึ่งอาจจะค่อยๆหายไป
อืม
แล้วก็โดดเด่นที่พระคำข้าวในยุคโน้นน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่เอาเถอะยังไงก็ไปนิพพานดีกว่า
เพราะกลายว่าเราจะยึดติดซะด้วยนะ แล้วในช่วงเราเวลาที่อยู่ไปช่วยงานวัดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เคยได้ร่วมงานบวงสรวงพระเจ้าพรหมมหาราชไหมครับ
โอ้โหอย่างสนุกเลย
ครับผมอยากรู้เหตุการณ์ตอนนั้นนะ
นุ กมากเลยเพราะเราจะรู้ตัวกันก่อนหนึ่งต้องเตรียมเลยเสื้อแดง
เสื้อที่เป็นเสื้อยันอย่างเงี้ยหรือว่า
ไม่ต้องเสื้ออะไรก็ได้ขอให้สีแดงแล้วกันเพราะว่าเป็นเรื่องเล่าที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังสมัยพระเจ้าพรหมมหาราชในยุคนั้นน่ะท่านบอกว่าทหารเราน้อยเราต้องแต่งตัวให้ตัดไม้ข่มน้ำต้องแต่งให้มันดูตะการตาให้มันฉูดฉาดก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสยองได้เหมือนกันนะเสื้อผ้าเนี่ยเพราะนั้นวันนั้นก็จะแต่งสีแดงกันซะมากแล้วก็ที่สนุกเลยก็คือเหมือนกับแห่นาคเข้าโบสถ์อ่ะมีมงเท่งมงลำกันไป
เสื้ออะไรก็ได้สีแดง อืม มีดนตรี
ร้องกันไปเล่นกันไปแล้วก็เดิน3รอบรอบสุดท้ายผมชอบเย็นดีหลวงพี่ท่านจะมาพรมน้ำมนต์ผมแบบฉ่ำไปเลยนะเพราะว่าคนเยอะมันเป็นความรู้สึกที่เราได้ร่วมกิจกรรมนะหมายถึงใจผมนะส่วนความศักดิ์สิทธิ์จะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรเนี่ยผมไม่รู้แต่ที่ผมรู้สึกได้ก็คือมันเหมือนหลอมอะหลอมรวมเอาไอ้คนนั้นเชียงใหม่นี่สตูลนั่นสงขลาอะไรโอ้โหมันมากันแล้วก็มาคุยกันภาษาเดียวอะ
อืม
แล้วมันไม่มีแบ่งด้วยนะว่ามึงอย่างนั้นกูอย่างนี้ไม่มีครับช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปรู้จักมันเหรอเปล่าไม่รู้จักนี่แหละที่มันเกิดขึ้นจากการหลอมอ่ะ เพราะนั้นผมก็รู้สึกดีทุกครั้งอ่ะที่ไปร่วมงานอ่ะเวลาที่วัดมีงานเราจะไปนอนสามไร่นะนอนเรียงยาวพลูดไปถึงนู่นเลยนะหัวชนหัวอย่างนี้เลยขาชนขาแน่นไปหมดเลยอ่ะแม่กระเป๋าเงินไปแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะไว้ใจขนาดนั้นนะแต่มันต้องมีมิจฉาชีพอ่ะทุกที่นะแต่ว่าเรารู้สึกผ่อนคลายมากกว่าที่เราจะไปนอนโรงแรมแล้วออกจากโรงแรมไปกินข้าวแล้วไม่เอากระเป๋าเงินไปหวาดเสียวกว่า
จะเป็นบรรยากาศที่รู้สึกกันเอง
แล้วมันคุยภาษาเดียวอ่ะผมว่านะสำนวนหลวงพ่อพูดอะไรพวกลูกศิษย์ก็พูดตามหมดคำพูดหลวงพ่อพูดมาไอ้นี่ชอบคำนี้ก็ใช้คำเนี้ยพูดไปเนี่ยอย่างเทปหรืออะไรก็ตามผมฟังหน่อยเดี๋ยวผมจะรู้เลยว่าหลวงพ่อทั้งที่เป็นเสียงคนอื่นพูดนะแต่อ่านตามอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเลยว่าเสียงหลวงพ่อ เพราะว่าเป็นภาษาเฉพาะ
อย่างงานพระเจ้าผมก็ยังมีทุกปีอยู่นะครับที่วัดท่าซุงยังมี
พูดถึงพระเจ้าพรหมนะต้องนึกถึงเฮียเซียอีกแล้วเมื่อเทปที่แล้วบอกว่าเฮียเซียอยู่ดาวดึงส์ใช่ไหมข่าวมาแล้วครับไม่ใช่ครับเข้านิพพานไปแล้วเพราะว่าเฮีย
ความเชื่อนะครับอันนี้คือความเชื่อนะ
ไปคิดเองเพราะว่าเฮียเซียมาตัดสินใจในตอนท้ายว่าจะอยู่รอทำไมก็เลยตัดสินใจเข้านิพพานเลยอ้าวย้อนมาที่พระเจ้าพรหมนะเฮียเซียเป็นหัวหน้ากลุ่มในการหาไม้ไผ่ผมเคยจะไปแต่ผมคิดแล้ว เหนื่อยไม่ไปดีกว่าเพราะว่าต้องเข้าไปในป่าไปตัดไผ่อะเพื่อมาทำธงภาคเหนือเคยเห็นไหมที่เป็นยาวๆลงมาอย่างเงี้ยนั่นแหละไม้ไผ่เนี่ยกลุ่มเฮียเสียเขาจัดการ
อืม
ไปบ้าล่ะไปบ้าล่ะบอกเอ้ยไม่ได้ตัดเองให้ชาวบ้านตัดแล้วไปขนนั่นแหละเฮียเสียอ่ะจบ
วันพระเจ้าพรหมปัจจุบันยังมีอยู่ทุกปี
มีก่อนเข้าพรรษาวันหนึ่งมั้งแล้ววันนั้นน่ะผมไปนะผมไปงานเนี้ยแหละพอเสร็จปุ๊บผมก็ตีรถกลับแล้วก็มาแวะที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าเพื่อจะไปกราบหลวงปู่ศุขใช่ไหม
อืม ครับ
เสร็จแล้วผมมองขึ้นไปที่บนศาลาทรงไทยเฮ้ยไม่คนเยอะจังวะเฮ้ยต้องรู้ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเขาขึ้นไปดูโอ้โห องค์ที่เทศธรรมาสคู่กับหลวงพ่อเนี่ยองค์นี้เลยกำลังซัดน้ำมนต์กับลูกศิษย์ ปักปักเฮ้ยถ้าเป็นเด็กหรือผู้หญิงก็จะเอาฝักน้ำมนต์งี้ใช่ไหมก็จะเอาด้านเนี้ยตีหวดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็กลับด้านเอาฝักฟาดโป๊กโอ้โหอย่างนี้เลยนะอุ้ยชอบเว้ยต้องมีดีแน่นอนพอคนเริ่มซาปุ๊บเราก็เข้าไปกราบท่านท่านเห็นเสื้อ3คนแล้วท่านยิ้มยิ้มแล้วก็บอกไปไหนกันมาบอกไปช่วยงานพระธาตุซุงครับอ๋อไปงานมหาวีระเพราะว่าท่านเป็นคู่เทศคู่กันเสร็จแล้วก็เลยกราบท่านท่านก็บอกเอาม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 า9ทีโอ้โหคุณเอ้ย
อืม อืม
กับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะไอ้อีกคนหนึ่งไม่โดนเว้ยแต่เราก็จำแนกไม่ได้นะว่าทำไมไอ้นี่อาจจะอกุศลกรรมน้อย
ท่านชื่ออะไรจำได้ไหมครับ
กำลังนึกแต่นึกไม่ออกชื่อไม่มาเลยครับมาแต่ภาพปีถัดไปทำแบบเดิมอีกพอลงรถไปอ้าวสวดพระอภิธรรมมรณภาพ
โอ้โห
ตอนนั้นก็อายุ98แล้วก็9 97 98แถวนี้แล้วแก่มากแต่ทำไมถึงมีแรงฟาดขนาดนั้นผมก็ไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวชื่อเขาออกเองไปค้นในเน็ตก็เจอ
อืม ที่เรานั่งอยู่นี่ก็จะเป็นห้องของอาจิมห้องไลฟ์สดห้องไหว้พระของอาจิมนะครับก็จะมีพุทธรูปทั้งของวัดท่าซุงและวัดอื่นๆด้วย
ครับ
รวมถึงนี่มันมีเคสอะไรไหมที่มีต้องมีกล่อง
มีสิสีทองกับสีแดงซะด้วยนะ
มีความหมายยังไงบ้างครับ
มี สีทองกับสีแดงเนี่ยได้มาเพราะซื้อหัวเว่ยเขาแถม
อ่า
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกแล้วไม่มาวางนกพิราบไปคลอดลูกบนนั้น
อืม
แล้วลูกมันก็ไม่เคยรอดสักรายตกมาตายหมดก็เลยเอาไงวะไม่มีทางอื่นแล้วหัวเว่ยต้องช่วยแล้วงานนี้หัวเว่ยไปตั้งหลังจากนั้นมาก็ไม่มีโศกนาฏกรรมที่นี่อีกเลย
อืม
แค่นั้นแหละจบ <laughs> ขอบพระคุณหัวเว่ย
ขอบคุณเหรอเว้ยส่วนที่ให้ถามจากกล้องข้างหลังนะ
<laughs>
เอาลืมถามอีกเรื่องนึงอย่างในส่วนของยันเกาะเพชรคนในเจนปัจจุบันเนี่ยอยากจะรู้สึกว่าได้รับยันเกาะเพชรสามารถจะรับยังไงได้บ้างครับ
หลวงพี่เล็ก
วัดท่าขนุน
วัดท่าขนุน
อืม
มันอย่างนี้นะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากหลวงพ่อมรณภาพแล้วแล้วก็มีการประชุมกันเรื่องนี้หลวงตาเล่าให้ฟัง
หลวงตาวัชระชัยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่โดย โดยหลวงพี่นันท่านบอกว่าเสาร์ห้าที่จะถึงเนี่ยจะเป่ายันกอบเพชรพวกเรามีใครที่ได้อภิญญาบ้างถ้าไม่มีก็คงทำไม่ได้ถ้ามีก็ยกมือมาอันนี้หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้ละแล้วก็หยุดการเป่ายันแล้วก็เปลี่ยนเป็นสะเดาะเคราะห์อันนี้หลวงพี่เล็กเนี่ยท่านบอกว่าท่านได้รับฉันทานุมัติจากหลวงพ่อมาแล้วเพราะหลวงพ่อเนี่ยเคยเอาคาถาของหลวงพ่อเนี่ยแตะถ่ายทอดวิชาเนี่ยหลายองค์มากนะผมก็เคยเห็นนะตอนที่ท่านทำแต่ว่าไม่ได้อยู่ในห้องอะไรเนี่ยนะ
อืม
ได้รู้ว่าท่านได้ถ่ายทอดวิชาเนี่ยให้ไป หลวงพี่เล็กก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับมาแล้วท่านก็มาพัฒนาเงื่อนไขหลักในการเป่ายันนะครับท่านจะต้องทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเสาร์ห้าค่ำในคราวที่จะถึงนี้เนี่ยจะต้องเป่าหรือไม่พระเจ้าค่ะ และพระองค์ก็จะตรัสเองว่าไม่ต้องก็จะมีบางครั้งที่วัดท่าขนุนก็ไม่ได้ทำแล้วบางครั้งที่พระท่านให้ทำหลวงพี่เล็กก็จะมาทำให้แค่นี้เองครับเพราะนั้นก็ยังมีท่านก็ไปวัดท่าขนุนแล้วกัน
คนที่จะรับยันกรอบเพชรและข้อควรระวังและข้อที่ต้องปฏิบัติ
หลวงพ่อปานท่านบอกไว้2ข้อ1ไม่ขโมย2ไม่กินเหล้านะแค่นั้นเองเอางี้มาถ้าเกิดว่าคุณใจร้อนว่าพรุ่งนี้อยากจะมียันกรอบเพชรติดตัวนะคุณก็ไปบ้านสายลมหรือไปซอยไปวัดท่าซุงไปบูชาพระที่มีข้างหลังเป็นยันกรอบเพชรอ่ะก็ใช้ได้เหมือนกันครับ
อืม รุ่นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้หมดได้หมดได้หมดท่านทำเป็นยันกรอบเพชรหมดแล้วก็ติดตัวไว้สำคัญนะที่เราอ่ะนึกถึงลักษณะยันกรอบเพชรออกไหมถ้าออกนึกถึงทุกวันเลยนึกทุกวันเหมือนกับการนึกถึงพระเลยนั่นแหละก็จะทำให้เราเนี่ยมียันกรอบเพชรเนี่ยครอบอยู่ตลอดเลยอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับการนึกถึงนะครับใช้จิตเนี่ยแหละแล้วก็ยิ่งมีพระอยู่ด้วยนะก็จะสมบูรณ์
อืม อืม สุดท้ายเลยอยากรวยต้องทำบุญเยอะถูกต้องไหมครับ
ก็อย่างคำตอบที่พูดไปเมื่อตอนต้นรายการเนี่ยแหละว่าเม็ดเงินไม่ใช่สิ่งที่เทวดามักพระก็ไม่ได้สนใจเรื่องจำนวนแต่ท่านจะสนใจที่ดวงจิตของคนที่มาทำ มีงานอยู่งานหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นงานอะไรน่าจะเป็นทำที่3ไร่ด้วยนะ12ไร่ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำตอนนั้นน่ะหลวงพ่อประกาศไมโครโฟนเลยวันนี้ดีใจมากเพราะโยมที่มาในงานเนี่ยเห็นจิตใส แพรวไปหมดเลยจะมีหมองๆอยู่แค่ 2-3 คนเท่านั้นเองนอกนั้นน่ะสว่างใสหมดเรารู้สึกเลยเราอยู่ในเหตุการณ์เฮ้ยจิตเราใสเลยตามที่หลวงพ่อว่าท่านจะมองแค่นี้ท่านไม่สามารถจะเห็นหน้าแล้วบอกไอ้นี่ชื่อเขียวนั่นชื่อขาวอะไรท่านไม่สามารถแต่ท่านดูจิตเนี่ยดูเป็นล้านคนก็แป๊บท่านก็จะรู้หมดถ้าจิตใสสะอาดทำไปเถอะบุญน่ะไม่ต้องเยอะแต่ขอให้จิตท่านน่ะตั้งแบบนี้เมื่อกี้ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ลุงจิมพูดถึงเรื่องการนึกถึงภาพเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยันกรอบเพชรเมื่อกี้นี้
หรือพระนิพพานด้วย
พระนิพพานอีกที่พูดอย่างนี้เพื่อให้เรามีที่ยึดครับถ้าเรามีหลักยึดแล้วเราก็นึกบ่อยๆนึกภาพบ่อยๆนึกเรื่อยๆนึกตลอดนึกเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าจิตท่านจะเริ่มมีพลังขึ้นมาแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วบางครั้งอ่ะมันก็รู้ขึ้นมาซะอย่างนั้นอ่ะเว้ยทำไมรู้วะเฮ้ยทำไมรู้เลี้ยวถูกทำไมอย่างนั้นถูกทำไมอย่างนี้ถูกทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นของแปลกประหลาดอะไรเลยมันก็คือการฝึกเมื่อเราฝึกไปเลยเรื่อยๆเนี่ยส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งในทิพจักขุญาณที่เราฝึกเองก็ได้โดยการนึกเห็นภาพพระเป็นหลักเพราะว่าพุทโธอัปปมาโนคุณของพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้
ก็ได้แง่คิดอะไรหลายอย่างจากอาจิมกุศลาเลยนะครับเพราะใครอยากจะมีคำถามหรืออยากจะสอบถามอาจิมเพิ่มเติมสามารถไปรับชมที่ไลฟ์สด Facebook ของอาจิมได้ทุกวันเวลา 2 ทุ่ม
ครับ
หรือฝากไว้ที่คอมเมนต์ในคลิปของผมก็ได้และเดี๋ยวหลานคนนี้ก็จะขอตัวมาอัมพวาอีกนะครับ
ได้
คิดว่าไม่นานน่าจะต้องมาซื้อที่ดินเช่าบ้านอยู่แถวนี้ดีกว่า <laughs> ครับ
มีอะไรก็มา จัดเลยจัดไป นะ โอเค
ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง YouTube กราวในพระเครื่องด้วยนะครับตอนนี้ก็ผู้ติดตาม 7,000 กว่าๆแล้วนะครับแล้วก็สามารถไปกดติดตามทางอาจิมกุศลาได้เลยก็จะมีเผยแพร่กับธรรมะคำสอนหรือแนวคิดต่างๆให้ทุกท่านได้นำไปปฏิบัติหรือว่าประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับรอบที่แล้วที่เรามาถ่ายกันเราไม่ทราบว่ามี JD เราเลยไม่ได้เตรียมโดรนมาเดี๋ยวปิดคลิปด้วยการโชว์การบินโดรนสวยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับอาจิมกุศลาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับ
เณรที่วัดเขาเรียกเราหลวงนะไปที่ไปซอยสายลมเนี่ยไปหาหลวงปู่ฤาษีครั้งแรกไปก็ไม่เข้าด้วยนะอยู่ข้างนอกหลวงพ่อก็นั่งไปคนมันแน่นนะถ้าวัดเราคนเยอะอย่างนี้เรารวยตายเลยก็จะสร้างวัดให้อลังการเลยใจมันแค่นึกนะสักพักเนี่ยหลวงพ่ออยู่ตรงหน้าเลยถ้าพูดคำเดียวทำอย่างข้าอย่าง มาเกือบเที่ยงคืนก็นั่งสมาธิอยู่ในกรดจิตมันก็นึกถึงผู้หญิงที่มาใส่บาตรเราเนี่ยเรารู้ตัวเองไม่เป็นพระก็เลยนึกถ้าใครเป็นครูบาอาจารย์ลูกขอให้มาแก้อารมณ์ให้หน่อยถ้ามีชีวิตอยู่ลูกจะตามไปถวายเป็นศิษย์สักพักหนึ่งก็หลวงพ่อฤาษีนั่งไฟห้างเลยประเทศด่าก็เหงื่อออกเลยพระระยำจังไร ที่วัดก็จะปบูรณะขั้นเนื้อขั้นตัวโอ้โหทำไมวัดไม่พัฒนาเราก็ลุยเอาโดนด่าก็โดนแต่เราก็สร้างเพราะเราทำให้พระพุทธเจ้าท่านด่าเราเพื่อให้เราโตท่านบอกเองจะสร้างวัดแบบโง่ฉลาดเราก็ตอบสร้างแบบฉลาดก็ไอ้ระยำวัดไม่เสร็จเป็นไงวะ